วันนี้สายัน พี่ขมิ้น และครูพร ตัวแทนผู้ใหญ่ใจดี คนทำงานด้านเด็กและเยาวชนในตำบลเนินศาลา มาเข้าร่วมเวทีพร้อมเพื่อนเครือข่าย 6 ตำบลในจังหวัดนครสวรรค์ โดยการเชิญชวนจากทีมสรส.ภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิสยามกัมมาจลธนาคารไทยพาณิชย์ ที่ให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาเด็กและเยาวชน ทีมสรส.นำเครื่องมือ ความรู้ และประสบการณ์เข้ามาพาผู้ใหญ่ใจดีในชุมชนท้องถิ่น เปิดมุมมองใหม่ โดยใช้สื่อสะท้อนใจ ให้เห็นความสำคัญเรื่องการสื่อสาร การทำความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กเยาวชน ลูกหลาน ให้ผู้ใหญ่ตระหนักรู้เท่าทันสถานการณ์ปัญหาเด็กและเยาวชนยุคใหม่ จุดประกายให้ผู้ใหญ่ใจดี ลุกขึ้นมาเป็นหนึ่งในกลไก พัฒนาเด็กเยาวชนในตำบล
จะนำเด็กในตำบลของเรา มาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อที่จะให้เด็กรักสามัคคีกัน แล้วก็ ทำกิจกรรมร่วมกันคือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นะคะ แล้วก็สร้างจิตสาธารณะให้เด็ก
เด็กได้ถูกรับการพัฒนา แล้วก็อนาคตเขาต้องมาเป็นผู้ใหญ่ที่นี่ มันก็จะเกิดการพัฒนาที่ต่อเนื่อง แล้วก็พัฒนาคนไปด้วยในตัวครับ
กลับสู่ในพื้นที่ นายกสามารถเอมแสง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนินศาลาร่วมเห็นชอบ ประชุมจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชนระดับตำบล ในบทบาทที่ปรึกษาและผลักดันเชิงนโยบาย ผนึกกำลังกับทีมผู้ใหญ่ใจดี ร่วมกันคัดสรรทีมสภาเด็กและเยาวชนตำบลเนินศาลา
เดิมเนี่ยสภาเด็กเนี่ย ทางหน่วยงานราชการของอำเภอเนี่ยเขาก็ให้ทำอยู่ แต่เขาก็จะให้เราส่งคัดไปอย่างนั้นแหละ เราก็คัดเราก็ คือกระบวนการคัดเดิมๆเราก็ไม่มีกระบวนการคัดอะไรมากมาย นะครับ แต่เมื่อสรสและพี่น้ำเข้ามาเนี่ยเขามาชวนตั้งกระบวนการคัดสรรมีคณะกรรมการหลายรูป มีคณะกรรมการมีผู้ใหญ่ มีคณะกรรมการของเด็กที่บริหารกันเอง แล้วก็เอามาจากแต่ละหมู่บ้าน ซึ่งแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็ให้ไปคัดเอาเด็กคนที่ทำกิจกรรมขึ้นมา แล้วก็มานั่งคัดเป็นสภาเด็กอีก นะครับ ซึ่งตรงนี้กระบวนการมันค่อนข้างที่จะกระจายแล้วได้เด็กมา ได้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เขาสนใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกคนก็เสนอว่าให้มีตัวแทนสักหมู่ละ2คน ก็จะเป็นจำนวนเด็ก16คนแต่ครั้นี้ท่านนายกเห็นว่าการทำงานของสภาเด็กเนี่ยมันจะต้องมีบทบาทหน้าที่ชัดเจนน่าจะเป็นจำนวนเลขคี่ก็คือให้มี17คน น้องคนที่17เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนจากหมู่8เพราะว่าหมู่8เนี่ยมีการรวมกลุ่มกันอยู่หลาย กลุ่มนะคะหลายกิจกรรม เราก็จะได้สภาเด็กขึ้นมาจำนวน17คน
เมื่อกลไกทั้ง3ส่วนพร้อมเดินหน้า เวทีพัฒนาศักยภาพผู้ใหญ่ใจดีเริ่มก้าวต่อ โดยมุ่งพัฒนาเจตคติ ความรู้และทักษะให้มีขีดความสามารถในการทำหน้าที่เอื้ออำนวยการเรียนรู้ เป็นที่ปรึกษา เสริมกำลังใจให้คำแนะนำ และสนับสนุนเด็กและเยาวชนให้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์
ที่เราไปศึกษาแล้วเราก็เอากลับมาใช้กับเด็ก คือจากการที่ว่าเราอาจจะเราไม่เข้าใจเด็กแล้วเราสอนอาจจะสอนแบบเข้มงวดอะไรเงี้ยบางครั้งเข้มงวดเกินไปเด็กก็ไม่เข้าหาเรา ก็เปลี่ยนวิธีอะค่ะเปลี่ยนวิธีคือเข้าไปเหมือนเพื่อนเขา
ด้านแกนนำเด็กและเยาวชนได้พัฒนาความรู้และทักษะผ่านค่ายเรียนรู้ เพิ่มขีดความสามารถในการออกแบบกระบวนการเรียนรู้ สร้างทักษะคิด เขียน วางแผนโครงงาน และเสริมสร้างแรงบันดาลใจด้วยหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ายคือแบบให้เรารู้ว่าการทำงานคือ จะทำยังไงเป็นขั้นตอนนะครับ คือเราต้องมีการวางแผนทำงานเป็นระบบครับ
เรียนรู้เรื่องทำงานร่วมกันครับ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆที่อยู่ต่างที่ต่างตำบลครับ
หลังจากที่น้องได้ผ่านเวทีอบรมศักยภาพมาแล้วเนาะ การที่อยู่ในเวทีเนี่ย ด้วยธรรมชาติของเวทีเขาก็จะไหลลื่นไปได้ แต่การที่ให้เขามามีกิจกรรมในพื้นที่ทำจริงๆเนี่ยคือทำให้เขาได้เรียนรู้จากของจริง ได้เจอกับสถานการณ์จริงๆ และน้องก็จะได้นำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาทดลองใช้
สิ่งที่ได้เรียนรู้จุดประกายไฟให้น้องๆคิดกิจกรรมสร้างสรรค์ในชุมชน ผ่านโครงการคิดดีทำดี เพื่อตนเอง เพื่อครอบครัวและเพื่อชุมชน ที่คณะกรรมการร่วมเห็นชอบ และทีมผู้ใหญ่ใจดีพร้อมให้การสนับสนุน
เขาก็จะเข้ามาถามว่า พี่ ในชุมชนของเราเนี่ยงานวันลอยกระทงของวัดทองคำอิงเนี่ย มันซาไปเยอะแล้วนะคะ พวกผมเนี่ยอยากจะทำให้มันฟื้นขึ้นมาอีกดีไหมเราก็เป็นที่ปรึกษาบอกเราก็บอกว่าดีอย่างนี้แหละเป็นสิ่งที่ดี เป็นการที่เยาวชนในท้องถิ่นของเราเนี่ย รักวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะคะเป็นสิ่งที่ดีงามอันนี้เราก็ช่วยน้องจัด
ทุกปี อบต.เนินศาลาจัดตั้งงบประมาณเพื่อจัดจ้างคนมาลอกคลอง แต่ในปีนี้นายกสามารถมีเป้าหมายร่วมกับสภาเด็กและเยาวชน ดึงพลังชาวบ้านมาร่วมแรงร่วมใจกำจัดผักตบชวา ได้บรรยากาศพลังความสามัคคีอย่างที่เห็น จากงบจัดจ้างปรับมาเป็นค่าน้ำค่าอาหารที่น้องๆผู้หญิงลงมือกันหุงหาอาหารอร่อยไว้บริการ กิจกรรมในครั้งนี้ อบต.ได้ลำคลองที่ให้ชาวบ้านและเกษตรกรสามารถนำน้ำไปใช้ได้อย่างสะดวกสบาย ฝ่ายสภาเด็กและเยาวชนก็ได้ลำคลองที่พร้อมสำหรับลอยกระทงในปีนี้
รูปแบบการจัดงานจะเป็นอย่างไร นะครับเด็กๆก็มาช่วยกันออกแบบ มันจะจัดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นี้พอทำไปจนจังหวะหนึ่งเนี่ย งบประมาณไม่มี งบประมาณที่ไหนแล้ว นะครับมาคุยอบต.ท่านนายกบอกโอ้โห งบประมาณยังไม่ได้ตั้งไว้นี่ นะครับยังไม่ได้ตั้งไว้ถ้าทำเรื่องนี้เนี่ยมันแล้วมันเร็วมันกระชั้น จะทำอะไรมันก็ยังติดขัดอยู่ยังลำบากอยู่
เมื่องบประมาณไม่มี ทางทีมผู้ใหญ่ใจดีจึงชักชวนน้องๆเดินกล่องรับบริจาค เพื่อฝึกให้รู้จักการดึงการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน
พาน้องๆเด็กหนูรักวันเสาร์ไปด้วยครับแล้วก็มีพวก รองประธานแล้วก็ประธานพวกคณะกรรมการนะครับ ไปก็เดินออกไปตามถนนตีกลอง โทนลำนาไปร้องรำทำเพลงไประหว่างทางครับแต่ก็ได้การตอบรับอย่างดีครับ
เหมือนว่า เขาอยาก จะมีงานอยากจะจัดงานกันอยู่แล้วอะแต่ไม่รู้จะมามีส่วนร่วมไม่รู้จะมาออกมาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับพอเด็กๆไปเดินเนี่ยเขาก็ให้บางคนแทนที่เราเห็นว่าเป็นแบงค์20มันกลายเป็นแบงค์100กลายเป็นให้เงินเยอะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับที่รวมๆได้ตอนนั้น 7,000 กว่าบาทก่อน พอมาเสนอท่านนายกบอกว่า คุยหารือกับท่านปลัดปลัดบอกว่า น่าจะพอการเงินจากตรงนั้นตรงนี้มาได้สัก 3,000 ช่วยเด็กๆเป็นกำลังเสริมให้เด็กๆอีก 3,000 นะครับก็เด็กๆก็เอาไปได้เป็นหมื่นกว่าบาท
ใกล้ถึงวันงาน น้องๆมารวมตัวกันที่ศาลาประชุมวัดทองคำอิง เพื่อซักซ้อมบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายอีกครั้ง
อันดับแรกคือเราประชุมกันก่อนครับปรึกษาแล้วก็แบ่งหน้าที่การงานใครถนัดด้านไหนก็คือแบ่งไป ครับ
น้องวัดขันอาสาหาใบมะพร้าวมาตกแต่งเตรียมทำซุ้ม ด้านน้องหน่องน้องแน็กอาสาตัดต้นกล้วย ตัดใบตองในสวนของชาวบ้านใจดีที่ร่วมสนับสนุนเด็กเยาวชนที่คิดดีทำดีนำไปให้กับน้องๆผู้หญิงที่มีฝีมือลงมือประดิษฐ์กระทงใบงาม
ที่บ้านใครมีอะไรก็ให้เอามา แล้วก็ให้ไปช่วยกันหามา
อยากมาทำเพื่อส่วนรวมค่ะ
ก็แบบรู้จักเพื่อนแบบที่ไม่เคยคุยกันก็คุยกันอะไรเงี้ย
ฝ่ายพี่ประเมียนหนึ่งในคณะกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชน ชักชวนเหล่าแม่บ้านใจดีมาร่วมช่วยกันทำกับข้าวทำอาหารอร่อย ไว้เติมพลังให้เด็กๆทุกคน
เด็กเขามีความคิดสร้างสรรค์คือด้วยความคิดของเด็กในหมู่บ้านของเราคิดอย่างนี้เราก็เลย ช่วยกันแล้วก็มีส่วนร่วมร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้านบ้าง
ทางด้านทีมผู้ใหญ่ใจดีสายันได้พลังความร่วมมือจากพี่นุ่น ประธานอสม.และพลังของชาวบ้านที่อาสามาช่วยออกแรงสร้างแพ เหล่าพลังมด กลุ่มน้องๆ โครงการหนูรักวันเสาร์ที่ครูขมิ้นดูแลก็มาร่วมช่วยพี่ๆออกแรงแข็งขัน อีกด้านหนึ่ง ครูพร ซุ่มซ้อมนักแสดงตัวน้อยจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อไปร่วมงานแสดง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานลอยกระทงปีนี้ ถึงเช้าวันงาน พระสงฆ์ร่วมช่วยกวาดลานวัด เตรียมสถานที่สะอาดสวยงาม ภายในศาลาวัดวันนี้ มีผู้คนมาช่วยกันทำกระทงกันเนืองแน่น ไม่เพียงเหล่าน้องผู้หญิงเท่านั้น แต่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ถนัดบ้างไม่ถนัดบ้าง แต่ทุกคนล้วนทำกันด้วยใจ ผู้ใหญ่สวัย พี่จันจิรา ผู้ใหญ่ใจดีและชาวบ้านอีกมากมายจากทุกหมู่บ้าน มารวมใจรวมพลังกัน ช่วยน้องๆคนละไม้คนละมือ ได้กระทงจากวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชน ออกมาสวยงามมากมายอย่างที่เห็น
ก็ช่วยกันทุกหมู่นะทุกหมู่เลยที่ช่วยกัน ช่วยกันทุกหมู่สนับสนุนทุกเรื่องอยู่แล้วที่เด็กๆทำอ่ะเขาทำดีต้องสนับสนุน
ปกติถ้าไม่มีงานชาวบ้านเขาก็ทำแล้วก็ไปลอยตามน้ำ เวลาถ้ามีงานก็ทำให้คึกคื้นหน่อย
จริงๆเนี่ยอยากจะให้ใช้วัสดุธรรมชาติ นะครับวัสดุธรรมชาติทีนี้ก็ใช้ต้นกล้วย พอต้นกล้วยออกมาแล้วเนี่ยทำแล้วมันค่อนข้างช้า ก็มีไปเก็บกะลากันมาอีกให้น้องๆเก็บกะลากันมาอีกครับเอากะลามาแล้วมานั่งทำกัน มาหล่อเทียนกันก็ มันก็จะ สองอย่างเนี่ยตก300นะครับ ทีนี้ เราก็กลัวว่าเหมือนว่าทำยังไงมันลอยกระทงแค่300นะแม่น้ำคลองทองคำอิงมันใหญ่อะ เอ๊ะจะทำไงให้ไฟมันแลดูได้สวยงามไม่รู้จะทำไงครับพี่นุ่น พี่ประธานอสมเนี่ยแกก็บอกว่าเอากาบกล้วยดิเอากาบกล้วยมาฟันฟันฟันนั่นอีกประมาณ400กว่าชิ้นนะครับ400กว่าชิ้นแล้วก็แล้วทำไงให้มันมีแสงสว่างล่ะ ไอ้เอาธูปเนี่ยไปจุ่มน้ำเทียนเนี่ยแล้วก็จุดไฟดิตอนแรกก็มาลองกันดู ลองแล้วมันลอยได้นี่มันไปได้นี่
ต่างฝ่ายต่างช่วยกันทำอย่างแข็งขัน สายันคอยทำหน้าที่ประสานงาน จัดการงานภาพรวมให้เป็นไปอย่างราบรื่นต่อเนื่อง บางจังหวะใครผุดไอเดียอะไรขึ้นมา ก็เสนอกัน อย่างช่วงหนึ่งเมื่อนึกถึงภาพค่ำคืนนี้ที่จะมืดมิด ทุกคนก็จะพูดคุยหาแนวทางป้องกัน
เอ๊ะจะทำยังไง มีน้องคนหนึ่งบอกว่าพี่ เอาอย่างนี้สิหนูไปเคยไปนากับพ่อเนี่ยเขาเอาน้ำมันโซล่าน้ำมันดีเซลเนี่ย ใส่ทรายผสมกับทรายแล้วก็จุดใส่กระป๋องกาแฟ เอาไปแล้วงั้นอ่ะ เอา
เมื่อปิ๊งไอเดียก็ไม่รอรี ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ใครมีกระป๋องกาแฟใช้แล้ว ก็นำมาช่วยกันฝนเอาฝาออก ได้กว่า 50 กระป๋องบรรจุทราย นำไปปักตามจุดต่างๆ กำลังใจคนสำคัญ นายกสามารถเข้ามาร่วมเตรียมความพร้อม ร่วมให้คำปรึกษา อีกทั้งช่วยเตรียมใบเกียรติบัตร เพื่อมอบแก่หนูน้อยนพมาศที่จะมีการประกวดกันในคืนนี้
ถามว่าทำไมไม่เอาคนโตไม่เอาคนแก่ นะครับเพราะว่าเด็กๆมันน่ารักสดใสดีแล้วก็ผมอยากให้น้องๆหรือคนจัดกิจกรรมคิดว่าพอเอาเด็กมาเนี่ยเด็กเขาจะ มีเหมือนจะดึงคนมางานได้ด้วยครับผมกลัวตอนแรกเดิมว่ากลัวไม่มีคนมาทำงาน เอาเด็กๆมาเพราะว่าเอาลูกเขามาเนี่ยอย่างน้อยมีพ่อมีแม่มาปู่ย่าตายายต้องมาอย่างน้อยมา1 ต่อ 4นะครับ1 ต่อ 4เนี่ยขอหมู่บ้านละคน นะครับขอหมู่บ้านละคนก็8 4ก็32 30กว่าคนแล้วรวมสภาเด็กก็50คนแล้ว